สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแนะนำนะคะเกี่ยวกับชูชีพใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะชูชีพค่ะ
ค่ะ ต้องบอกก่อนนะคะ อันนี้เราถ่ายทำกันที่ร้าน เซเว่น ซี ค่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะเป็นร้านอุปกรณ์ตกปลานะคะ ค่ะ อันดับแรกเลยนะคะ ในการ safety ของลูกค้าที่ชื่นชอบในการตกปลานะคะ ก็จะมีการไปเอ่อเป็น outdoor
ใช่ค่ะ ไป outdoor ไปทำกิจกรรมกลางแจ้งหรือบางทีอยู่ที่ทะเล
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ทีนี้ในเรื่องของความปลอดภัยค่ะ ก็เรื่องเออการที่เราเนี่ยได้ไปตกปลา เราก็จะมีลักษณะของการตกปลาแบบเดินรอบบ่อก็มี
อือฮึ อืม
ค่ะ แล้วก็เป็นการเอ่อออกลงเรือก็มี
อืม
ค่ะ เรือเนี่ยก็จะมีทั้งเป็นเรือทะเลก็มีนะคะ เป็นเรือแบส เป็นเรือเอ่อเกี่ยวกับคายักก็มี
อืม
ค่ะ ทีนี้วันนี้นะคะเราก็ได้เอ่อผลิตภัณฑ์มาหนึ่งยี่ห้อที่น่าสนใจ ซึ่งจริงๆแล้วคือเราอ่ะขายยี่ห้อนี้มาพอสมควรแล้ว ดังนั้นเราก็ให้ความสำคัญเกี่ยวกับสินค้าประเภทนี้ นั่นก็คือชูชีพ
อือฮึ
ค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นเหมือน belt ค่ะ เป็น belt เป็น belt เป็น belt ก็คือไม่ไม่เกะกะ
ไม่เกะกะ
ค่ะ ในยี่ห้ออะไรคะ
เดี๋ยวเราให้ดูเลย อันนี้ก็คือเป็น Restube อะค่ะ เป็นแบรนด์จากทางเยอรมนีนะคะ
Restube ค่ะ เป็นสินค้าของประเทศเยอรมนี
ใช่ค่ะ
ค่ะ ทีนี้ในยี่ห้อของ Restube นะคะ ซึ่งผลิตภัณฑ์ของ Restube เนี่ยมีประมาณสักกี่รุ่นคะ
มีอยู่ประมาณสี่รุ่นค่ะ
ค่ะ แต่ละรุ่นนั้นเนี่ยทำงานเหมือนกัน
ใช่
ค่ะ แต่จะมีคุณสมบัติต่างกัน
ใช่ค่ะ
ในประเภทของการใช้งาน เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า Restube นั้นนะคะ ที่มีวางจำหน่ายอยู่นะคะ
อืม
มีกี่รุ่นค่ะ อันดับหนึ่งค่ะ
อันดับหนึ่งคือ basic นะคะ
ค่ะ
ค่ะอันดับสองคือคลาสสิกนะคะ อันดับสามคือ swim
Swim อันดับสี่
ใช่อันดับสี่ก็คือรุ่นสปอร์ต
ค่ะ
อืม
ในแต่ละรุ่นนั้นๆนะคะ ก็จะมีการทำงานที่เหมือนกัน แต่ว่าการใช้งานต่างกันค่ะ ก็คือย้ำนะคะ
ใช่
การทำงานที่เหมือนกัน แต่การใช้งานต่างกันค่ะ ต่างกันยังไงนั้นนะคะ ช่วยแนะนำค่ะ เดี๋ยวเรามาแนะนำในตัวของ basic กันก่อน
อืม
ค่ะ basic ทำงานอย่างไรบ้างคะ
ตัว basic เนี่ยค่ะมันคือสำหรับคนที่กิจกรรมกลางแจ้งแบบไม่โลดโผนมากเนาะก็คือแบบคนนั่งเรือตกปลาแล้วก็ใช้อะไรที่มันแบบว่าไม่ได้แบบว่าโลดโผนดังนั้นไอ้ตัวเนี้ยมันจะไม่มีนกหวีดนะคะ
ค่ะ
โอเคแล้วก็ตัวนี้ขยับสายไม่ได้
ค่ะ ก็คือว่าสายถูกล็อก
สายถูกล็อกเรียบร้อย
แต่จะขยับได้ในเรื่องของเอวแค่นั้นเองใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะ
ค่ะ ก็คือเลื่อนไปเลื่อนมาไม่ได้
เลื่อนไปเลื่อนมาไม่ได้
หมายความว่ามันจะอย่างนี้นะคะ แล้วก็เราจะเลื่อนแค่ตรงเอ่อเอวเท่านั้น แต่มันจะเลื่อน่อย่างนี้ใช่ไหมคะแต่ว่าอีตัวนี้มันเลื่อนไม่ได้
ใช ใช่ใช่แล้วค่ะ ใช่
ค่ะ แล้วก็วิธีการใช้เหมือนกัน
ดึงเหมือนกันเลยค่ะ
ค่ะแต่ว่าไม่มีนกหวีด
ไม่มีนกหวีด
ค่ะ ทีนี้ขยับจากตัวเอ่อคลาสสิกไปเอ่อตัว basic ไปก็จะไปเป็นรุ่นของคลาสสิก
คลาสสิกตัวคลาสสิกเนี่ยจะมันจะเพิ่มมาก็คือตัวเนี้ยมันจะมีนกหวีดนะคะ
ค่ะ ค่ะ จากปุ่มดึงเป็นนกหวีดค่ะ
มันจะมีนกหวีด ใช่ แล้วก็ตัวนี้ก็คือจะสามารถขยับได้
ก็คือตัวนี้ค่ะนก นี่ค่ะ
นี่
อันนี้คือตัวคลาสสิก
ใช่ตัวคลาสสิก
ค่ะ
นี่นกหวีดที่บอก
ค่ะ นกหวีดอยู่นี่ค่ะ
เวลาที่เราจมน้ำเนาะ
แล้วก็ตัวตัว basic ก็จะเป็นตุ่มนี้ค่ะ
ปุ่มนี้
ค่ะนี่นะคะนกหวีดก็จะอยู่ที่ตัวดึงเลย
ใช่ค่ะ
ค่ะแล้วก็ตรงนี้เลื่อนได้
เลื่อนได้
เลื่อนได้ค่ะ
สามารถเลื่อนได้เลย
ค่ะขี้เกลือกิน
<laughs> เลื่อนได้เนาะมีอะไรก็สามารถกระตุกแล้วก็ดึงได้เลยค่ะ
<laughs> ค่ะ ค่ะ
ถัดออกมาก็คือจะเป็นรุ่น
ถัดออกมาจะเป็นรุ่น
ตัวสวิม
swim ตรงความหมาย swim แปลว่าว่ายน้ำค่ะ
ใช่ก็คือสำหรับคน
มันคือ
คือรุ่นเนี้ยมันแตกต่าง จะเห็นได้เลยนะคะว่าตัวเนี้ยจะบางสุดแล้วก็เล็กสุด
ค่ะ ค่ะ
นะคะ แต่มันจะช่วยในเรื่องความพกพา มันพกพาสะดวกได้
ค่ะ ค่ะ
ง่ายแล้วก็
คือ resize ลงค่ะ
ใช่ดีไซน์เล็กลง แล้วก็ขยับได้เหมือนเดิม
ค่ะนี่ค่ะ ดูได้นะคะอันนี้ swim แล้วก็อันนี้เป็นตัวคลาสสิกค่ะก็คือขนาดของตัว
ใช่
body ของตัวชูชีพนั้นเนี่ยมันเล็กลงเพราะว่าเวลาที่คุณจะว่ายน้ำมันต้องไม่เกะกะ
ใช่ อืม และที่สำคัญมันสามารถจากเดิมเนี่ย
ค่ะ
มันเป็นแนวนอนอย่างนี้เนาะ
ค่ะ
มันสามารถปรับให้เป็นแนวตั้งได้ด้วย เพราะว่ามันมี
อ๋อมันสามารถใส่ได้สองรู่นี่นะคะ
ใช สองรู
ก็คือเสียบได้
ใช
ค่ะก็คือถอดถอด
่
อี แอล นี่ออกเชือกแล้วก็สอดสอดด้านนี้ได้
ใช่ ก็เป็น
มันก็จะทำงานตั้งแบบนี้ได้อืมแล้วก็
เป็นแนวตั้งได้นะคะ สำหรับคนแบบไปกีฬาแล้วก็โหดๆนี่ก็คือสามารถนี้ได้เลย
ไปกีฬาอืม แล้วสุดท้ายคือรุ่นสปอร์ต
รุ่นสปอร์ตรุ่นสปอร์ตก็คือ
ค่ะ
activity แบบกีฬาหนักๆ
ก็คือ
เล่น kite เล่นบอร์ดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าฮะอ่าฮะมันจะไซส์เท่ากันไหมคะ
ก็สามารถนี่ได้ ไซส์พอกันเลยค่ะ ไม่ได้ใหญ่กว่ากันมาก
ค่ะ อืมแพงกว่ากันด้วย
อืม แพงกว่ากันด้วย
เพราะในส่วนของสปอร์ตนะคะในโมเดลของสปอร์ตนี่มีการมีดีไซน์หรือมีการทำงานที่เหมือนกันต่างกันอย่างไรบ้างคะ
อืม ตัวสปอร์ตเนี่ยมันแตกต่างกันเรื่องของการที่ว่าอย่างตัวเนี้ย เวลาที่เราเราเล่นกีฬาหนักๆใช่ไหมคะ บางทีเราอาจจะเผลอไปดึงหรือไปกระชากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวกีฬาหนักๆหรือกีฬายังไงคะกีฬามันไม่ได้หนักแต่มันเหมือนแบบว่าผาดโผน
กีกี ใช่ผาดโผน
ค่ะมันอาจจะมีในเรื่องของแรงลมมันอาจจะมีในเรื่องของวัสดุบางอย่างของกีฬานั้นๆมาเป็นตัวเกี่ยวก็คือน่ารำคาญว่างั้นโอเค
ใช่ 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 มันก็จะพวกแบบว่า windsurf kitesurf ที่เราจะใช้แรงลมเยอะ
อ่าหมายถึงว่าจังหวะว่ามันสวนทางลมค่ะ
ๆใช่ ส่วนทางลมแล้วบางที
มันจะป้องกันตรงนั้นอ่าไม่ให้มันไปกระตุกดึงเอง auto ใช่ไหมคะมันก็เลยเปลี่ยนจากอีตัวเชือกไปเป็น
มันจะป้องกันตรงนั้นมัน ใช่ใช่ เป็นตัวแคคเกอร์
ค่ะแคคเกอร์มันก็จะเป็นเหมือนด้ามปากกาที่ติดค่ะ
เป็นหน้าปากกา ที่สำหรับร้อยตัวเชือกตัวตัวกระเป๋านี้
ค่ะก็คือ safety ไว้อ๋อ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ใช่
นั้นหมายความว่านะคะตัว Restube เนี่ยในสี่โมเดลนี้นะคะก็จะทำงานเหมือนกันคือการช่วยชีวิตเรา
อืม ใช่ ใช่ค่ะ
ค่ะในการช่วยชีวิตเดี๋ยวเรามาคุยต่อนะคะอันนี้มันคือตัว belt มันเป็นตัว safety ในการช่วยชีวิตเราให้ให้ไม่จมน้ำ
ใช่แล้วค่ะ
ค่ะแต่การจมน้ำนั้นๆต้องมีสติ
ใช่ ต้องมีสติก่อน
ค่ะต้องมีสติก่อนนะคะต้องมีสติก่อนนะคะแล้วก็ดึงตัวนั้นขึ้นมาเพื่อเป็นการช่วยชีวิตเรา
อืม
ให้เราจมน้ำอยู่แล้วลอยขึ้นมาอยู่เหนือน้ำ
ใช่
ค่ะทีนี้ไอ้ตัว Restube นี้เนี่ยที่เราเอ่ยถึงไปมีสี่โมเดลก็คือเอ่ยไปแล้วนะคะหนึ่งก็คือ
อือฮึ
Basic สองคือ Classic
อืม
สามก็คือตัวสปอร์ต
ไม่ สามคือ swim แล้วก็สี่
สามคือ swim สี่ก็คือสปอร์ตค่ะในสี่ลำดับนี้นะคะจะมีราคาที่แตกต่างกันต่างกันเป็นหลักร้อยนะคะไม่ไม่ได้ไม่ได้ว่าต่างกันแบบลี้ลับค่ะทีนี้
ใช่ค่ะ ใช่
ในเรื่องของตัวเอ่อ Restube สี่ โมเดลนี้นะคะ ก็ยังมี option เสริม
ใช่
option เสริมของเขาเนี่ย คือเราต้องนึกภาพก่อนนะคะว่ามันถ้าเราจะไปอยู่ในพื้นที่ที่เออมันมืด
อืม
ค่ะ พื้นที่ที่มันมืดเนี่ยหมายถึงว่าสมมติว่าเราอาจจะตกน้ำในตอนเย็น หรือตกน้ำในตอนเช้า
อืม
แต่กว่าคนจะมาพบเจอ
อืม
อาจจะผ่านช่วงเวลาความมืดค่ะ ใน option เสริมของเขานะคะก็จะมีตัวสะท้อนแสงด้วย
ใช่ ตัวซ้อนแสงนี่ตัวนี้เลย
ค่ะนี่ค่ะ ค่ะ ตัวนี้หมายถึงว่าบางทีอาจจะมีไฟแวบๆนะคะ ก็จะทำให้เขาเห็นเราในขณะที่เราลอยอยู่เหนือน้ำใช่ไหมคะแล้วก็สำหรับคนที่อ้วน
อืม ใช่
อ้วน
<laughs> พี่บูลลี่เหรอ
อ้วน คือคนที่อ้วนนี่หมายถึงว่าคนที่มีเอ่อเอวใหญ่กว่าปกติ
เอวเอวใหญ่ใช่
จริงๆแล้วมาตรฐานมันอยู่ที่เอวเท่าไหร่คะ
มาตรฐานอยู่ที่เอ่อไม่เกินสี่สิบสี่นิ้ว
สี่สิบสี่ นิ้วค่ะสำหรับเอ่อมนุษย์ที่มีเอวไม่เกิน
ใช่ค่ะ
สี่สิบสี่ นิ้ว
ก็สามารถใช้ได้
ค่ะสำหรับมนุษย์ที่เอวเกิน สี่สิบสี่ นิ้วเป็นยังไงคะ
เราก็จะมีเป็นแกดเจิตเสริมใช่
option เสริม option เสริมคือทำให้เอว
ทำให้เอวมันดูใหญ่ขึ้น
ก็คือเราจะเรียกว่าสายต่อ
ใช่เป็นสายต่อตัวนี้
ค่ะ สายต่อตัวนี้หรือเปล่าคะ
ใช่แล้ว
ค่ะ
แต่ตัวนี้ก็คือไม่เกินห้าสิบเก้านิ้ว
คือ ไม่เกินห้าสิบ ก็เกินกว่านั้นก็ไม่ต้องไปออกเรือแล้วนะคะ
ออกแล้วเรือนเรือนน่าจะไอ้นี่แล้วนะ
โอเค เดี๋ยวเรามาสรุปในตรงนี้ก่อนนะคะ ก็คือว่าตัว Restube เนี่ยทุกรุ่นนะคะ ก็จะ maximum อยู่ที่ไซส์ไม่เกิน สี่สิบสี่ นิ้ว เอวมนุษย์ค่ะ
ใช่
ถ้าเกิดว่าเกินเอวมนุษย์ สี่สิบสี่ นิ้ว จะไปเป็นเอวต่อสูงสุดที่
ไม่เกินห้าสิบเก้า
ห้าสิบเก้า ค่ะ พอทีนี้ความเป็นเอวที่ใหญ่ขึ้นปุ๊บเนี่ยมันก็กระทบกลับมาในเรื่องของน้ำหนักนะคะ
อืม
น้ำหนักของมนุษย์ที่ควรจะ carry ได้ค่ะ คือจริงๆมันมีสูตรคำนวณอะไรของคุณที่มันแบบว่าความอะไร คือมันต้องเข้าห้องวิทยาศาสตร์นะคะ
จริงๆเนี่ย จริงๆเนี่ยมันก็เขาบอกว่าจริงๆในตัวนี้มันสามารถรองรับน้ำหนักได้ถึงหนึ่งร้อยกิโลหนึ่งร้อยกิโลในที่นี้เวลาที่เราจมเนี่ยมันไม่ใช่ว่าเราขี่ไป
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่เราน้ำหนักอ่ะอ่าน้ำหนักเป็นตัวประคองที่เราประคองไว้อยู่ประมาณเจ็ดถึงสิบโลที่อยู่ตรงนี้นะคะเวลาที่เราเกาะไปดังนั้นคนที่น้ำหนักหนึ่งร้อย
มันเป็นตัวประคอง ค่ะ ค่ะ
หนึ่งร้อยยี่สิบก็สามารถใช้ Restube ได้ค่ะ
คือคำถามแรกเลยนะคะ เราต้องเข้าใจกับการช่วยชีวิตครั้งนี้ก่อนนะคะ
อืม
คือคำถามแรกเลยเนี่ย ลูกค้านะคะ หลายๆท่านหรือนักตกปลาหลายๆท่านนะคะ ในการที่อยากจะซื้ออุปกรณ์ช่วยชีวิตเนี่ย
อืม
จะต้องมาถามว่าฉันอยากจะได้อุปกรณ์ช่วยชีวิตฉัน
อืม
และต้องมั่นใจว่ามันช่วยชีวิตฉัน ถูกไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะ
ในการจ่ายเงินในครั้งนี้ ซึ่ง Restube เนี่ยเป็นชูชีพที่ไม่ auto bomb นะคะก็คือไม่
อืม
auto bomb หมายถึงต้องกระตุกถึงจะช่วยชีวิตคุณ
ใช
ค่ะดังนั้นคุณต้องเข้าใจใน
่
moment ของ status ตรงนี้ก่อนนะคะ
อืม
แล้วถัดไปคือ เฮ้ย ฉันมีน้ำหนักที่ใหญ่ แต่คือเอวมันขนาดนั้นอะได้ถึง ห้าสิบเก้า นิ้ว ซึ่งฉันก็ต้องน้ำหนักมาด้วย
อืม
ถูกต้องไหมคะ ทีนี้ถ้าคุณจะเอว ห้าสิบเก้า ในในที่คุณบอกว่าต่อเอวแล้วไม่เกิน
อืม
น้ำหนักก็อาจจะล้นถูกต้องไหมคะ
อืม ใช่
ถามว่าแล้วถ้าเกิดฉันดึงออกมาแล้วมันฉันเกาะมันได้ไหมเนี่ยฉัน heavy มากเลย ปกติคนยกฉันไม่ไหว
อืม
ได้ไหมคะ
อืม ได้ค่ะ
ที่ได้เพราะว่ามันเป็นเรื่องของมวลของน้ำทะเลค่ะ
ใช่มวลของน้ำแล้วก็ที่สำคัญอย่างที่พี่โจ้บอกคือสติทุกครั้งที่เราตกลงไปเนี่ยสิ่งที่ควรคำนึงถึงเลยคือสติ ก่อนอื่นคือดึงแล้วไม่ใช่ว่าเราตะเกียกตะกาย
ค่ะ
ต้องแบบต้องขี่มันไม่ใช่
จริงๆแล้วนะคะ คือการตกน้ำนี่คือตกแล้วก็คือจมไปแล้วถูกต้องไหมคะ
อืม
และเราก็ดึงเพื่อให้มันลอยค่ะ
ดึงเพื่อให้ ลอย
ทีนี้มันจะ จะไม่ปรึ๊บลอยขึ้นมาเป็นปลาเก๋าเลยมันก็ไม่ใช่
ใช่ เขาจะค่อย
มันจะค่อยๆ ดังนั้นนะคะ เราเนี่ยจะต้องมีสติในการที่จะนำพาร่างขึ้นมาด้วยค่ะสำหรับคนที่ว่ายน้ำไม่เป็นเนี่ยสำหรับคนที่ว่ายน้ำไม่เป็นเนี่ย
ๆ ใช่
อย่างน้อยก็ต้องรู้จักการประคองตัวค่ะ การประคองตัวขึ้นมาได้แล้วก็คือเกาะ แต่อีเนี่ยค่ะ Restube เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาสาธิต คือวัสดุนะคะที่อยู่ภายในที่เราเห็นตรงนี้นะคะ ก็คืออุปกรณ์ช่วยชีวิตอันนี้คือหลังจากที่มันมันเราดึงแล้วใช่ไหมพอเราดึงปุ๊บเนี่ยมันจะมีทุ่นลอยขึ้นมาค่ะ
ใช่
คืออันเนี้ยมันมันข้อดีของมันคือมันไม่หนีไปไหนเลย คือมันจะเป็นเชือกติดกันค่ะ
อืม
แล้วมันไม่ลอยออกจากเราไปนะคะ มันจะตามเราไปทุกๆที่ คือมันจะมาเสนอหน้าให้เราต้องเกาะมันใช่ไหมคะ
ใช่ ใช
มันจะมาเสนอหน้าให้เราต้องเกาะมันแบบนี้ตลอดเวลา
่
มันจะไม่หนีเราไปไหน มันเป็นเพื่อนรักมากยามฉุกเฉิน ทีนี้วัสดุตัวนี้เนี่ยค่ะทำมาจากอะไรคะ
ทำมาจากไนลอน
ที พี ยู
ที พี ยูใช่
ค่ะ มันเป็นวัสดุเดียวกันกับที่ชูชีพบนเครื่องบินค่ะ
มั่นใจได้เลยค่ะว่าสินค้าค่อนข้างที่จะ
ค่ะ
safety มาก
ค่ะ ทีนี้มันสามารถมีชีวิตกับเราอยู่ได้กี่ชั่วโมงคะ
ๆยี่สิบสี่ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
หลังจากดึงแล้วมันจะมีชีวิตอยู่กับเราได้ภายในยี่สิบสี่ชั่วโมง
ใช่ ยี่สิบสี่ชั่วโมง ถ้าเกิดสมมติว่าเราอยู่ในน้ำหรือในทะเลอะไรอย่างเงี้ย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะก่อนที่มันจะฟีบแต่
ค่ะเราต้องเราต้องหาคนช่วยให้ได้
แต่ แต่มันมีข้อดีตรงที่ว่าพอสมมติเราดึงแก๊สแล้วใช่ไหมคะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ยเราก็สามารถเป่าลมได้
อ๋อนี่ค่ะ
อ่า เขามีข้อดีของเขาตรงนี้ เรา
ค่ะ
สมมติเราอยู่กลางทะเล
เรารู้ว่ามันจะมันรั่วเรารู้ว่าแม่งยวบละยวบละ
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงยังไม่มีใครยวบแล้ว โอ๊ย เราเป่าเป่า
กูเป่าล้อ
เป่ารอได้เลย
ค่ะทุกอย่างมันจะมาเสนอหน้าอยู่ที่หน้าเราแบบนี้เลยนะคะ
<laughs>
<laughs> ใช่ไหมคะ
ใช่
ค่ะ ก็คือก็คืออันดับแรกเลยนะคะ ของสิ่งที่ทุกคนกังวลนะคะ คือการเลือกซื้อชูชีพเนี่ย คือโอเค โมเดลนั้นๆจะไปทำเพื่ออะไร คือกิจกรรมที่คุณต้องการคืออะไรอ
ใช่ คืออะไร
ย่างที่สองเรียนรู้ว่ามันอยู่กับเราได้นานแค่ไหน อ๋อไม่ใช่ อย่างที่สองเรียนรู้ว่าสเปคเอวก่อน สเปคเอว
ว่าเราเอวเท่าไหร่ยังไง
ค่ะ เราอะไรยังไงก่อน แล้วก็ถามถึงความ carry ว่าเออน้ำหนักชั้นประมาณนี้ประมาณนี้ ซึ่งมันจะไป
อืม
balance กับที่คุณพูดว่า oversize อยู่ที่ ห้าสิบเก้า
อืม
นิ้ว ห้าสิบเก้า
ใช่
นิ้วต้องมีน้ำหนักเท่าไหร่ถึง ห้าสิบเก้า นิ้ว คงไม่ใช่ สามสิบ
ไม่ใช่คง
คงไม่ใช่ สามสิบโล คือประมาณ oversize ไปแล้ว
<laughs> เวอร์เลย
ค่ะถ้าเอวคุณยัง cover ได้อยู่ ห้าสิบเก้า นิ้วเนี่ยคือ carry เราได้อยู่เหมือนกัน
ใช่ค่ะ ใช่
ค่ะ ทีนี้คำถามต่อไปคือวัสดุคืออะไร วัสดุยืนยันแล้วว่าเป็นวัสดุที่ทำเหมือนอย่างชูชีพบนเครื่องบินค่ะ
ใช่ค่ะ
ซึ่งก็ไม่ใช่ว่าจะแตกง่ายค่ะ
ใช่ไม่แตกเลย
ซึ่งก็ไม่ใช่จะจะชำรุดง่าย
อืม
ค่ะ แล้วก็คำถามต่อไปถามว่ามันจะอยู่มันจะมีชีวิตอยู่กับเราได้เอ่อกี่ชั่วโมงคำตอบคือ
ยี่สิบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ
คำตอบคือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ ทีนี้แล้วถ้าเกิดว่าแม่งจะเป็นชั่วโมงที่
อืม
ยี่สิบสาม แล้วทำยังไง
มันแฟบแล้วใช่ไหมคะ เราก็เป่าเลยค่ะ
แต่วิธีการที่เราจะตรวจเช็คว่ามันแฟบเนี่ยคือในจังหวะที่เรากำลังเกาะอยู่เนี่ย
อืม
เราจะรู้ความเต่งตึงค่ะเราสามารถที่จะเติมมันได้ด้วยปากของเราเอง
ใช่ ใช่ค่ะ
ค่ะแล้วถามว่ามันจะกังวลมากไหมมันจะว่ายหนีเราไหมแล้วกูจะกอดมึงยังไงดีคำตอบคือ
ไม่ต้องกังวลเลย เพราะว่ามันมีเชือกที่มันไม่ว่าเราจะไปไหน
ค่ะ
มันก็จะติดตามเราไป
คือมันเป็นผู้ติดตามเรายามที่เราเดือดร้อนจริงๆนะคะถามว่าทำไมเรารู้คือเราเคยแล้วนะคะเราเคยแล้วที่จะ
อืม
test เราเคยแล้วที่จะ test ในการที่ลอยในน้ำเหมือนกันค่ะทีนี้ต้องจำไว้นะคะว่า
อืมอืมอืม
Restube เนี่ยมันไม่ auto bomb มันจะต้องเกิดจากการ
อืม
manual เท่านั้น
ใช่
ดังนั้นจะทำอะไรก็แล้วแต่เราต้องมีสติถูกต้องไหมคะโอเค
ต้องมีสติมากๆค่ะ ถ้าเกิดสมมติจะจมปุ๊บ สติมาก่อน
ค่ะ
แล้วก็ดึง
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าพอจะจมทุกอย่าง เฮ้ย
แล้ว
อะไรไม่ไม่รู้
แล้วอย่าลืมว่ามันไม่ระเบิดคือจริงๆแล้วชูชีพที่คุณเห็นอันนี้มันเป็นชูชีพแบบ
ใช่
auto bomb
อืม
auto bomb เนี่ยมันคือถ้าเราตกน้ำเนี่ยมันก็จะบึ้มเองโดยที่เราไม่ต้องกระตุกแต่
อืมอืม อืม
auto bomb เนี่ยมันก็จะมีข้อดีข้อเสียค่ะนั่นก็คือว่าถ้าเกิดว่าเราออกทริปตกปลาอยู่แล้วเราตกน้ำเออขอโทษค่ะฝนตก
อืม อืม
ฝนตกมันก็ระเบิดเองเพราะมันมีเซ็นเซอร์ถ้ามันเปียกโชกแต่ถ้ามันไม่เปียกก็คือไม่เป็นไร
อืม อืม อืม
ค่ะดังนั้นเนี่ยอันนี้มันไม่ใช่ auto bomb ค่ะใน Restube เนี่ยมันไม่ใช่ auto bomb มันเป็นของช่วยชีวิตแบบว่าเราต้องมีสติเราต้องตื่นอยู่นะคะแล้วเราต้องเตรียมตัวนิดนึงค่ะทีนี้ต่อไปเราจะสาธิต
ใช่ อืม
ค่ะ สาธิต
อ่ะ
Restube ค่ะ
เอาของ
เราจะสาธิตที่ตัวไหนก็ได้นะคะอ่ะโอเค
สาธิตจากตัวพี่ก่อน
ตัวเธอสิคะ
<laughs> โอเค
ค่ะตอนนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาสาธิตวิธีการดึงการใช้การพับกันนะคะในส่วนของ Restube ตัวนี้อันนี้คือเหมือนเป็นตัวจริงเลยแต่ว่าใหญ่ขึ้นจริงๆแล้วมันไม่ได้ใหญ่เท่านี้ค่ะอันนี้มันเป็น
ใช่แต่ใหญ่ขึ้น
demo นะคะโอเคตอนนี้คุณคุณคุณเขาใส่ไอตัว Restube แล้วนะคะเป็นรุ่นของสปอร์ต
อืม สวิม
อ๋อเป็นรุ่นของ swim แปลว่าว่ายน้ำอ่ะกำลังว่ายน้ำอยู่ตึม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 
เฮ้ยตะคริวกินขาโอ้ย
ตะคริวแดกขาค่ะ
ทำไงดีตึ๊ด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 ดึง มีสติก่อนแรก
สติมีสติมากูจมแล้วตอนนี้กูกำลังจมจมไปก่อนแล้วอ่ะจมไปก่อนอ่ะจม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 ตกใจปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
สติก่อนเฮ้ย จะจมจะจม จะจมสมมติจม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  สติ เฮ้ย กูมี Restube หลังจากนี้นะคะ มันจะค่อยๆ พาพยุงบูขึ้น
นี่นะคะที่บอกค่ะโอ้โหมันเหมือนอย่าง
ใช่ ยายจับเดี๋ยวเย็น เดี๋ยวเย็นเดี๋ยวเย็น
เออมันเย็นจริงค่ะมันเย็นมันเย็นค่ะแต่ว่าถ้าเราอยู่ในน้ำมันไม่เย็นเนอะ
อ่ามันเย็น ใช่ใช่ใช่ตัวนี้มันก็จะค่อยๆ
ค่ะ
พาบูขึ้น
อันนี้คือเอช ทู โอ นะคะดูเลยค่ะมันเย็นจริงค่ะมันเย็นจริงค่ะดู
อ่า มันเย็นจริงค่ะ มันเกาะความเย็น
ดูไอค่ะดูไอโอ้โหอืมมันใช่แต่คืออยู่ในน้ำมันจะไม่เป็นแบบนี้ค่ะค่ะแล้วก็อันนี้คือบึ้มแล้วนะคะนี่มีเชือกมีเชือกมันจะเสนอหน้ามาเสนอหน้ามา
อืม ใช่ บึ้มแล้ว ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดนี่ ตึ๊ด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 
เสนอหน้ามาให้เรามองเห็นแบบนี้ค่ะ
เสนอมามาให้เราฟึบ พอเราถึงเหลือผิวน้ำปุ๊บเนี่ย
ค่ะ
ตัวใหญ่ๆอย่างบูเนี่ย
ค่ะมันจะอยู่อย่างนี้ก่อนค่ะ
ก็จะได้ ชึบ
เสร็จปุ๊บเฮ้ยแม่งยุบว่ะยุบว่ะเฮ้ยแม่งยุบว่ะทำยังไงคะยุบยุบ
เราก็เป่าเลยปุ๊บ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 
นี่ ไหนลองเปิดแล้วเป่าสิคะเปิดอ๋อมันเป่าได้เลยมันไม่ต้อง
นี่ไงมันเป่าได้เลย
มันเป็นตัวกดอ๋อ
ใช่ใช่ใช่ ถ้าเราจะปลดเราก็
คือเราดันเข้าไปเลยใช่ไหมคะสามารถกดก้มหน้าเป่าไปเลย
ใช่ใช่ค่ะ เป่าได้เลย เป่าได้เลย
โดยที่ไม่ต้องเปิดฝา
ใช่ไม่ต้องเปิด
โดยที่ไม่ต้องทำอะไรเลย
ใช่
ค่ะ และและไหนดูไหนลองทิ้งลงไปสิคะทิ้งลงไปให้ลูกค้ามองเห็นนี่ค่ะ คือที่เราพูดว่ามันจะตามคุณเป็นเงา เพราะว่าเนี่ยมันจะลอยขึ้นมาเองเลยนะคะ คือมันเป็นตัวช่วยชีวิตคือมันลอยขึ้นมาเลย
เนี่ย
ถูกไหมคะ
ใช่ ใช่ค่ะเรายังไงมันก็จะตามเราไปอยู่อย่างนั้น
ค่ะ ใช่ค่ะ Amazing ไหมคะ Amazing ตกใจมากต้องขอโทษนะคะ เมื่อสักครู่
<laughs>
ค่ะ ทีนี้การทำงานของตัว Basic แบบนี้ไหมคะ
อืม แบบนี้เลย ทุกตัว
Classic
แบบนี้เลย
Swim
แบบนี้เลยค่ะ
Sport
แบบนี้เลย
ค่ะ นี่คือการทำงานของ Restube ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะ
ดังนั้นตายไหมคะ
ไม่ตาย บอกเลยว่าไม่ตายจริงๆถ้าจะตายก็คือ
ถ้าจะตายก็ต้องหัวฟาดพื้น ไม่ยอมดึง
ไม่มีสติ คุณไม่มีสติ พอคุณลนอย่างเงี้ยค่ะ คุณลนลาน มันก็จะทำให้เรานี่ได้ อย่าง อย่างที่บอกว่า
ค่ะ
กิจกรรมทำนาทางน้ำทุกๆอย่าง ไม่ว่าจะเล่นกีฬาหรือว่าตกปลา สิ่งที่คุณคำนึงคือ safety สติ แล้วก็แค่นี้คุณก็จะ enjoy กับ
ใช่ค่ะแต่แต่ต้องถีบคนข้างออกอย่ามากอกู
กิจกรรมคุณได้ <laughs> แล้วก็
<laughs> โอเค อันนี้คือเราสาธิตนะ เราเราได้เอ่ยถึง
อืม
เราได้แนะนำไปแล้วนะคะว่า Restube มีกี่โมเดล Restube มีราคาไหนบ้าง
อืม อืม
นะคะ แล้วก็เราได้แนะนำการทำงานของ Restube ไปแล้ว แล้วก็เราต่อไปเราจะมาดูเรื่องของการเก็บ
อืม อืมใช่
อันนี้ถ้าตากฝนก็ไม่ระเบิดเองใช่ไหมคะ
ไม่ระเบิด
ค่ะ เปียกก็ไม่ระเบิดเอง
ใช
เราจะต้องดึงเท่านั้น
่ ใช่ค่ะ
ค่ะพูอย่างเดียวนะคะ พูอย่างเดียว
ใช่
อ่ะ วิธีการเอาออกค่ะ
วิธีการเอาออกก่อนอื่นก็คือ
วิธีการเอาลมออก
เราไล่ลมก่อน ก็กดตรงนี้ได้เลยนะคะ ลมมันก็จะคอยแฟบ
อ่ะ
แล้วเราก็ไล่ไปเรื่อยๆ ไล่ไปเรื่อยๆ จน จนลมมันหมด อย่างที่บอกว่าถ้าเกิดสมมติว่าตัวแก๊สหมดแล้วเนี่ย เราก็สามารถเป่าได้นะคะ
ค่ะ เป่านี่ไม่ต้องเปิดจุกนะคะ เป่าไปเลยค่ะ
ใช่เป่าไปเลย
เติมไปเรื่อยๆค่ะ
ใช่ วิธีการเก็บง่ายมากค่ะ
ง่ายกว่าการดึง <laughs> ดึงไม่ตกใจ
ใช่ ตึ๊บตึ๊บ โอเค
ค่ะ แล้วก็พับ พับตามรอยปะใช่ไหมคะ
ใช่ พับตามรอยปะเลยค่ะ
ค่ะ
แต่ก่อนที่มันจะนี่หลอดจะต้องไล่แก๊สให้หมดก่อน แต่เวลาเก็บเนี่ยมันจะมีตามรอยปะบอกอยู่แล้ว
ค่ะ มันจะมีรอยของมันนะคะ มันจะบังคับให้เราทำตามนั้นได้เลยค่ะ
ใช่ ใช่
แล้วก็ต้องหมุนแก๊สเก่าออกด้วยนะคะ ซึ่งคุณคุณโบเขาหมุนออกไม่ได้ เพราะว่าเขาเลิกลักค่ะ
เลิกลากค่ะ เขาเรียกว่าอย่างนี้คนไม่มีสติเดี๋ยวก่อน
ค่ะคนที่มีสติพับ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 
คนไม่มีสติอ่ะพับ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 เดี๋ยวก่อนนะ
แล้วก็อ่าม้วนกลับมาให้เป็นแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ
ใช่
ใช่ไหมคะ
คือมันก็จะมีรอยปะของเขาอยู่เลย
ใช่ค่ะ แล้วก็เรา
ตรงนี้ปุ๊บ พับ เหมือนเราพับพัด
ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วก็ยัดพับให้เรียบร้อยตามรอยปะเลย
ใช
แล้วก็ยัดกลั่บไปเหมือนเดิม
แต่หลักก็คือไล่ลม
แต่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 ตอนยัดกลับไปแล้วอย่าลืมใส่อะไรคะ
ใส่แก๊สค่ะ
นะคะ นี่คือ spare gas นะคะ
ซี โอ ทู
spare gas ใส่ตรงไหนคะ ก็ใส่เกลียวเดิม
ใส่เกลียวเดิมได้เลย
ถอดออกแล้วก็ใส่เดิมค่ะ
ใช่
คุณหมุนออกสิคะ มันเป็นตัวหมุนออกนะคะ
ทำไมเราไม่ออก
ค่ะไม่มีแรงค่ะ
แป๊บนึงนะ อ่าโอเคออกแล้ว
ค่ะก็คือว่าไม่ได้ดึงอ่าค่ะแค่แค่ตื่นเต้น
ไม่มีแรงค่ะ ก็แค่ตื่นเต้น
ค่ะนี่ค่ะเอาออกแล้วนะคะ
โอเค นี่
ออกแล้ววิธีการมันถูกใช้แล้วดูยังไงคะมันถูกใช้แล้ว
นี่ค่ะจุกมันจะหาย
อ่า ค่ะก็คือมันถูกเจาะไป
นะคะ ใช
ค่ะ
่
แล้วก็ปกติแล้วนี่ค่ะของใหม่เอาตัวเอาตัวใหม่ให้ลูกค้าดูหน่อยสิคะ
ตัวใหม่อยู่นี่
ตัวใหม่นะคะนี่ค่ะคือสิ่งที่ยังไม่ได้ใช้จะไม่มีไม่มีรูนะคะไม่มีรูค่ะแต่อันที่ถูกใช้แล้วจะเป็นรูอ่าเดี๋ยวเราไปเปรียบเทียบกันใกล้ๆนะคะ
อืม
นี่นะคะฝั่งนี้ใช้แล้ว ฝั่งนี้ใช้แล้วฝั่งนี้ยังไม่ได้ใช้ค่ะดูง่ายๆเลยนะคะ อ่า
ถามว่าตัวแก๊สเนี่ยถ้าเราไม่ได้ใช้เลยอยู่ได้ขนาดไหน
เออลูกค้าถามเยอะฉันฉันฉันไม่ตกน้ำเลยเนี่ยแล้วคือแบบว่า
ลูกค้าทำเยอะมาก ฉันไม่เคยดึงเลย
ฉันลืมไปเลยว่าฉันมีอีกสามปีฉันจะไปตกปลาฉันใช้มันได้อยู่ไหมคะ
ใช้ได้ค่ะเพราะว่า
คุณจะรู้ได้ยังไงมันใช้ได้อยู่
เพราะว่าแก๊สพวกเนี้ยนะถ้าเกิดสมมุติว่ามันไม่ถูกเจาะ
เจาะ
มันก็ยังสามารถใช้ได้จะสิบปียี่สิบปีก็ยังสามารถใช้ได้
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ confirm
ค่ะแล้วเราควรจะดึงออกมาเพื่อเช็คไหมคะ
ควรจะควรจะเช็คก่อน
แก๊สมันไม่แพงไง
ใช่
สองคู่นี้เท่าไหร่สามร้อยเท่าไหร่เธอ
เท่าไหร่เอง
สามร้อย
สามร้อยก็เท่าไหร่
สามร้อยกว่าบาทไม่เกินสี่ร้อย่ค่ะคือก่อนไปถ้าเกิดคุณคิดว่าคุณไม่ได้ใช้นานแล้ว
ใช อืมลองเช็คก่อน
ก็แค่ดึงมันค่ะก็แค่ดึงมันดึงมันให้มันทำงานเนอะ
ใช่
ค่ะให้มันทำงานแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะได้รู้ว่ามันยังใช้ได้อยู่ไหมค่ะ
อืม
ไหนเกลียวอยู่ตรงไหนคะเกลียวค่ะเวลาใส่กลับนะคะคือผลักเหล็กลงมาให้สุดอ่ะผลักเหล็กลงมาให้สุดอ่ะแล้วก็
ใช่พับพักเหล็กลงมาแบบนี้ปุ๊บแล้วก็ใส่เข้าไปเลยตามเกลียว
ใส่เข้าไปเป็นเกลียวมันเป็นเกลียวค่ะแล้วก็พับ
ใช่แล้ว เดี๋ยวก่อนพับเนาะ พับ
ให้เวลานับหนึ่งถึงยี่สิบนะคะ
<laughs> เดี๋ยวก่อนนะ
หมดเวลาแล้วค่ะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเราเอาตัวนี้ออกก่อน
ข้างนี้ข้างนู้น
ปุ๊บ เวลาพับเนี่ยมันต้องค่อนข้างที่จะต้องใจเย็นนิดนึง
เข้าใจค่ะนี่พับจากด้านนี้ไงอ่า
นี่ พับจากตรงนี้เนาะ
เย็นตรงทำไมต้องเย็นด้วยอ่ะมัน easy กว่าเธอดึงเยอะเลยอ่ะ
นี่นี่มันจะมีอ่าโอเคแล้วก็ม้วนเก็บ
อ่าแล้วก็ม้วนเก็บเข้าไปในกระเป๋า ค่ะ
ก็คือต้องไล่ลมให้หมดก่อนแหละวิธีการใส่ที่ถูกต้อง
ค่ะ ค่ะ งั้นเรามาจะสรุปกันนะคะว่า Restube เนี่ยการทำงานของมันง่ายนิดเดียวค่ะราคาก็ไม่แพงด้วย
อืม ใช
ในท้องต่ลาดเนี่ยชูชีพก็ไม่รู้ว่าจะราคาไหนบ้างนะคะแต่ว่า Restube เนี่ยเป็น product ของประเทศ
เยอรมนี
ค่ะแล้วก็ ซี โอ ทู ราคาไม่แพง ซี โอ ทู หมายถึงตัวแก๊สเมื่อกี้นะคะก็ราคาไม่สูงนักหนึ่งห่อสอง
อืม
สอง หนึ่งห่อสองชิ้น
ใช่
ค่ะราคาประมาณไม่เกินสี่ร้อยบาทค่ะดังนั้นนะคะก็อยากให้หลายๆท่านนะคะตอนนี้ก็เวลาจะตกปลาหรือว่าจะทำกิจกรรมทางน้ำอะไรใดๆนะคะก็นึกถึงเราที่ เซเว่นซีค่ะ
เซเว่นสี่
แล้วนี่ก็คือผลิตภัณฑ์ Restube
ก่อนจะจากไปอีกอย่างหนึ่ง
กลับด้านค่ะ
<laughs> ก่อนจะจากไปอย่างหนึ่งอันนี้สำหรับคนที่ถามว่าอ้าวแล้วมันสามารถขึ้นเครื่องได้ไหม
ขึ้นเครื่องได้ไหม
ใช่ก็
ทางด้วยเครื่องบินนะคะเวลาไปตกปลานะคะเราเองก็ใช้ตัวนี้เหมือนกันนะคะเราก็แค่ carry นะคะไม่ต้องโหลดค่ะก็คือถือขึ้นเครื่องถ้าเกิดว่าเขาอยากจะสแกนก็แค่บอกเขาว่ามันคือชูชีพแต่มันจะมีในเรื่องของ
อืม อืม ใช่
limit ในการที่จะ carry ถือขึ้นเครื่องได้นะคะมากกว่าหนึ่งชิ้นสองชิ้นถ้าเกิดเราไปคนเดียวเราก็ควรถือแค่หนึ่งชิ้นถ้าปริมาณมากๆเป็นแก๊สเป็น
อืม
ซี โอ ทู มากๆเนี่ยเขาจะกลัวในเรื่องของระเบิดอะไรอย่างเงี้ยนะคะดังนั้นเนี่ยเราไม่ควรใส่ในกระเป๋าเดินทางไม่ควรใส่อะไรที่มันเป็น
ใช่ อืม
loading ใต้ท้องค่ะควรจะแค่ถือขึ้นเครื่องหนึ่งคนหนึ่งชิ้น ค่ะ เราเองก็ถือเหมือนกันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะ ดังนั้นวันนี้เราก็จะฝากผลิตภัณฑ์ของบริษัท Restube ค่ะ
ใช
ตัว่แทนจำหน่ายคือแมนทาแกรมแต่ว่าให้มาซื้อที่ เซเว่น ซี นะคะ
ใช่เลย
ค่ะ ถ้าเกิดว่าใครมีคำถามใด ๆนะคะ หรือว่าอยากจะติดต่อนะคะ ซื้อสินค้าประเภทนี้นะคะ ก็มาได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เซเว่นซีโปรช็อปไทย ดอท คอม หรือที่สาขากทมหรือค่ะ แล้วก็มีคำถามอื่นๆนะคะ ทักมาถามได้ตลอดเวลานะคะ กับเราวันนี้เราต้องลาไปก่อนนะคะ กับเอ่ออันนี้คนของบริษัทแมนทาแกรม <laughs> ซึ่งเรื่องมากๆค่ะ
เมนทาแกรม
โอเคค่ะ วันนี้เราลาไปแค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ